ปัจจุบันนี้หน้ากากอนามัยก็ยังมีความสำคัญกับเราอยู่นะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบหน้ากากอนามัยที่ใช้ทางการแพทย์แบบเดิมๆ เพราะวัสดุที่ใช้เป็นแบบสามชั้น ขนาดมาตรฐาน รู้สึกหายใจง่าย มีให้เลือกมากมายหลายแบบ ราคาประหยัด สามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ได้ตลอดเวลา แต่เนื่องจากว่าเป็นคนตัวเล็กสวมใส่ไม่กระชับ และได้ยินจากสื่อว่าต้องสวมให้กระชับถึงจะมีความปลอดภัยมากกว่ากัน จึงลองปรับเย็บขนาดให้กระชับ และลองใช้มานานแล้วรู้สึกว่าดี วิธีการเย็บก็สามารถที่จะเย็บได้แบบด้วยมือหรือใช้เย็บด้วยจักร จากด้านตรงๆแบบนี้นะคะ เราหันทิศทางให้จับจีบไปในทางเดียวกันค่ะ วิธีการเย็บเราจะโน้มเอียงมาทางนี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ไปแนบเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อจะให้หน้ากากเวลาสวมใส่แล้วจะมีความโค้งตรงนี้ แต่ส่วนตรงปลายนี้จะกระชับนะคะ เราจึงเอียงลักษณะนี้นิดนึงค่ะส่วนอีกข้างหนึ่งเนื่องจากเราต้องการให้จีบไปในทางเดียวกัน เราก็จะจับลักษณะนี้นะคะ คือให้หันไปอย่างนี้ แต่ว่าให้โน้ม ถ้าจะดูจากด้านนี้ ให้โน้มเข้าหาด้านในนิดหน่อยเอียงๆลักษณะนี้ค่ะอีกข้างหนึ่งเราก็ทำทำนองเดียวกันนะคะ เราจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ ซึ่งเวลาเราใช้งานเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ และหน้ากากก็จะโค้ง ส่วนนี้จะโค้งไปได้ตามต้องการ เพียงแต่เราต้องการให้ด้านข้างกระชับกับรูปหน้าของเรา ให้แนบไปกับใบหน้าของเรานะคะ ลักษณะนี้ค่ะเวลาเราใส่สวมใส่ก็จะแนบกระชับและรู้สึกมั่นใจค่ะ เราสามารถที่จะปรับ ให้แคบลงได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าลักษณะ ตรงปลายถ้าเราจับ ลักษณะนี้ ส่วนนี้ เวลาเราใส่ ก็จะแนบกับคาง และส่วนนี้ก็จะถูกเก็บ กระชับเข้าไปค่ะ